เตรียมลาจอเพราะจำบทไม่ได้ โฉมฉายฉัตรวิไล เริ่มจำบทไม่ได้ หลังอยู่วงการมา หกสิบสี่ ปี โฉมฉายฉัตรวิไล ประกาศเลิกเล่นละคร รู้สึกทำงานได้ไม่เต็มร้อย ทำเอาแฟนละครใจหายแอบเสียดายไปตามๆกัน เมื่อทราบข่าวแม่แอดโฉมฉายฉัตรวิไล นักแสดงอาวุโสมากความสามารถ ที่คร่ำหวอดในวงการมานานนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยเจ็ด จวบจนปัจจุบัน ซึ่งตอนนี้มีผลงานเรื่องกำลังออนแอร์ให้ได้ชมอยู่ ล่าสุด โฉมฉายฉัตรวิไลได้ออกมาประกาศเตรียมเลิกเล่นละคร ผ่านรายการระบุว่า แม้ว่าตอนนี้อายุ เจ็ดสิบ ปีแล้ว แต่งานในวงการก็ไม่ได้ลดลงเลย มีงานสัปดาห์ละ ห้าถึงหก วัน แต่ด้วยเหตุช่วงหลังจำบทไม่แม่นเหมือนเดิม จึงเกิดความกังวล และกลับมาคิดทบทวนว่าจะเลิกเล่นละคร ทั้งนี้ตนไม่เคยคิดรู้สึกเสียดายตังเลย แต่เมื่อเราทำงานแล้วเราให้เขาไม่ได้เต็มร้อย เราละอาย ทั้งนี้อาร์ตพนิษฐ์นาถบุตรสาวของแม่แอด ได้เผยเรื่องราวถึงประเด็นนี้ผ่านไอจี ระบุข้อความเอาไว้ว่า คุณโฉมฉายเผย เตรียมเลิกเล่นละคร นักแสดงอาวุโส เตรียมวางมือจากงานละคร เปิดโอกาสตัวเองทำอย่างอื่น เพราะหากทำงานไม่ได้เต็มที่ ก็ไม่อยากทำให้ทีมงานผิดหวัง พูดง่ายๆมันแก่แล้ว เราก็ต้องยอมรับสภาพ เราจะไปดื้อดึงว่าฉันยังได้อยู่ไม่ได้ แม่ไม่เสียดายตังเลย เมื่อเราทำงานแล้วเราให้เขาไม่ได้เต็มร้อย และยิ่งเขารู้จักเรามากเท่าไหร่ ความนับถือความชื่นชมที่เขามีกับเราแล้ว เราทำให้เขาผิดหวัง เราจะบอกเขาหมดเลยนะ ว่าเราไม่ได้ เราจำบทไม่ได้ แล้วเราจะปฏิเสธเขา ณ เวลานี้ อยากเล่นให้น้อยลง อยากทำกิจกรรมอื่น ไปสัมมนา เรื่องนั้นเรื่องนี้ มันเป็นมุมใหม่ที่อาจจะเปลี่ยนวิถีชีวิต ในยามที่เราอายุขนาดนี้ ให้เรา ให้สังคมบ้าง ไปทำประโยชน์ให้กับคนนี้คนนั้น ได้พบเพื่อนใหม่บ้าง ปัจจุบันนี้ทายาทคนบันเทิง อาจพนิษฐ์นาถฉัตรวิไล บุตรสาวของนักแสดงมากฝีมือ โฉมฉายฉัตรวิไล เผยว่าอาการหลงลืมจำบทไม่ได้ของคุณแม่ดีขึ้น หลังจากพักงานหน้าจอไปถึง สาม ปี เขาก็คุยกับแม่เลยว่าลงไหวไหม เราก็บอกว่าได้ แต่อย่าให้แม่พูดทีละ สามถึงสี่ หน้านะ คือแม่เล่นได้ แต่ความจำมันไม่เหมือนเมื่อก่อน แม่ก็ฟื้นฟูโดยการไปหาหมอจีนด้วยนะ หนึ่งปีที่หายไป ไปทำอะไรมาบ้าง ไม่ได้ทำอะไรเลย นอกจากออกกำลังกาย พักผ่อน ใช้ชีวิต